สวัสดีครับคุณผู้ชม มาดู กองหินที่มาถมถนนนะครับ ที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านครับตรงนี้มันไม่ใช่ที่ เข้าสวนผมนะครับนี่ เวลาผมสั่งงานนะผมผิดพลาดนะผมไม่ได้เอา อะไรมาปักหมายไว้แล้วสั่งแบบ ปากเปล่านะอันนี้ไอ้คนมาลงเขาก็ไม่รู้นะครับว่า มาลงตรงไหน มาลงตรงนี้มันผิดนะครับ มันผิดที่นะคุณผู้ชม มันผิดที่ที่เราตั้งใจไว้ ไอ้ผมก็ผิดพลาดนะครับ ไม่ได้มาปักหลักไว้เนี่ย จริงๆมาลงตรงนี้นะฮะถ้าลงตรงนี้ก็สบายนะมันมีร่มอยู่นะ อันนี้นะเรา เกลี่ยหินมันก็สบายท่านผู้ชมนี่ผมก็เกลี่ยไป 30%แล้ว ทำให้เราเหนื่อยนะครับ ดีครับ แถวนี้มันยังเป็น ต้นไม้มีร่มนะ ถ้าไปโดนไกล ที่มีแสงแดดนะผมตายแน่นะครับวันนี้นะคลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังครับเวลาจะสั่งงานใครเราก็สั่งให้ไม่แน่นอนครับเราตรวจสอบอีกครั้งนะครับจะสั่ง ใช้ปากแล้วว่าเอานะโทรศัพท์ก็ยังไม่แน่นอนครับ ต้องมาชี้ให้เป็นเรื่องเป็นราวอะไรมาปักไว้หมายไว้ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ นี่เราผิดพลาดเองนะครับเหนื่อยหน่อยวันนี้ครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ